เซ็นทรัลพัฒนาอัดมิดเยียร์เซล ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี The Greatest Grand Sale สองพันยี่สิบสี่ ทุ่มกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท หวังสร้างเงินสะพัดกระตุ้นการจับจ่ายทั่วประเทศค่ะ
ก็ The Greatest Grand Sale นี้นะฮะก็เป็นเซลล์ที่คุ้มค่าที่สุด เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการที่จะมาจับจ่ายใช้สอยนะครับ เพราะว่าทุกแบรนด์เนี่ยลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มีสินค้าหลากหลายทุก category ทุกไลฟ์สไตล์นะฮะ ทุก cat นะฮะ หมวด food หมวดแฟชั่นนะฮะ หมวดไอทีนะครับ หลาย ๆ หมวดก็ ซี อาร์ ซี เองก็มีสินค้าหมวดต่างๆ ทั้งหมด hard hard hardline ด้วยนะฮะขึ้นมาแฟชั่นขึ้นมาเซลล์นะอันนี้คือสิ่งที่อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ
Hardline แฟชั่น
แล้วเราต้องการที่จะร่วมกับทททในการที่จะโปรโมทเรื่องของประเทศไทยเนี่ยเป็น destination ของเซลล์นะฮะของโลกนะฮะซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าเราก็ทำตรงนี้ได้นะฮะแล้วก็ผนึกกำลังของเซ็นทรัลกรุ๊ปทั้งหมดเนี่ยนะฮะเราสามารถทำให้ Thailand Grand Sale เนี่ยสามารถที่จะมีเอ่อ outlet อยู่ทั่วประเทศไทยนะฮะโดยเฉพาะยิ่งเมืองท่องเที่ยวหลักๆ แล้วก็เมืองรองเนี่ย เอ่อก็จะมีศูนย์การค้ามีห้างสรรพสินค้าของเราทั้งหมดเนี่ยไปอยู่ที่นั่นครับเอ่อเราเอาน้องเอลลี่ขึ้นมาเนี่ยเพื่อทำให้แคมเปญของเราเนี่ยสามารถเข้าถึง เอ่อคนได้มากขึ้นนะฮะในแง่ของเรื่องของเอ่อความเป็น สนุก fun แล้วก็ energetic นะฮะรวมถึงการทำให้ เอ่อแคมเปญของเราเนี่ยสนุกสนานนะครับ แล้วก็เราทำเอาเอาน้องเอลลี่เข้ามาทำทั้งสื่อต่างๆ แล้วก็มีการเอ่อทำ decoration ของศูนย์เนี่ยให้ทุกท่านเวลาเข้ามาในศูนย์การค้าเนี่ยมี vibe เนี่ยที่อยากช้อปปิ้งแล้วก็มีความสนุกสนานเกิดขึ้น อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการที่จะเอา Music Marketing นะฮะโดยการใช้แพลตฟอร์มของน้องเอลลี่เนี่ยเข้ามาอ่า connect กับศูนย์การค้าของเรากับห้างสินค้าเราครับ
เห็นว่ามีซิงเกิลเกี่ยวกับน้องเอลลี่โดยเฉพาะด้วยใช่ไหมครับ
ต้องขอหน่อยไม่ได้ยิน
เห็นว่ามีซิงเกิลของน้องเอลลี่ด้วยใช่ไหมครับผมที่แต่งมาพิเศษเพื่องานนี้ครับผม
ใช่ครับเอ่อก็จะมีทั้ง เวอร์ชันของ TikTok นะฮะ แล้วเวอร์ชันของ Music เอ็ม วี ของน้องเอลลี่ด้วย ซึ่งน้องเอลลี่จะร้องเพลงใหม่ขึ้นมาในเวอร์ชันนี้ ก็จะเผยแพร่วันที่ เจ็ด นะฮะ เซลล์ของเราจะเริ่มแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ครับ ก็ลองติดตามชมนะครับไอตัว เอ็ม วี ของน้องเอลลี่นะฮะที่จะเผยแพร่ทั่วประเทศขึ้นในวันที่ เจ็ด นี้ครับ
ส่วนของ Central Retail นะคะ เราก็นำสินค้าต่างๆ มาแต่ละสาขาไม่เหมือนกัน แต่ความเหมือนก็คือลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเป็นการเคลียร์คอลเลกชันของก่อนหน้านี้เพื่อที่จะลงคอลเลกชันใหม่นะคะ และนอกจากนี้เนี่ยใช้บัตร The One ก็ยังได้ on top เพิ่มอีก บัตรเครดิตก็ on top เพิ่ม เพราะฉะนั้นเป็นเซลล์ที่คุ้มค่า สุดแล้วค่ะ ประจำปีเลย ต้องพูดว่าดีที่สุดเลยค่ะ
จะมีความพิเศษอะไรบ้างคะนอกจากที่แจ้งมาเมื่อกี้
ก็เราจะมีสินค้าที่เป็นเอ่อเจ็ดวันเป็นพิเศษนะคะ ก็จะเอาสินค้ามาวนเวียนเปลี่ยนในทุกๆสาขานะคะ ซึ่งอันนี้อย่างที่บอกค่ะว่าเราอ่ะอยากจะทำให้เมืองไทยเป็นเมืองแห่งการช้อปปิ้งแล้วก็ทั้งคนไทยเอง แล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยทุกคนเนี่ยตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมต้องมาที่กรุงเทพที่เมืองไทย แล้วก็ภูเก็ตพัทยา ซึ่งศูนย์การค้าของเซ็นทรัลพัฒนาก็มีทั่วประเทศอยู่แล้ว
มันสามารถไป
ในส่วนของมุมทททนะคะ เรามองว่าการจัด งานในช่วงเวลานี้นะคะ ตอบโจทย์ในมุมของนโยบายรัฐบาลตอนนี้นะคะ ที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็เพิ่มรายได้นะคะ ของตัวนักท่องเที่ยวเองเนี่ยอย่างเรื่องของมาตรการวีซ่านะคะ หรือการเพิ่มวันพักของกลุ่มรัสเซียนะคะ การที่นักท่องเที่ยวอยู่นานขึ้นเนี่ยแน่นอนค่ะกลุ่มช้อปปิ้งก็จะเป็นอีกเป้าประสงค์หนึ่งนะคะ ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของกลุ่มนักท่องเที่ยวนะคะ รวมถึงนักท่องเที่ยวคนไทยด้วย ตอนนี้เรามีนโยบายเมืองรองที่มติครม.เพิ่งออกมานะคะ ก็ ในมุมของตัวเซ็นทรัลเองที่กระจายอยู่ในทุกหัวมุมเมืองเนี่ยก็สามารถตอบโจทย์นะคะ ตัวไลฟ์สไตล์ของตัวนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวเทศก็คิดว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะสามารถร่วมกันในการผลักดันรายได้ของประเทศให้เพิ่มขึ้นตามเป้า สามจุดห้า ล้านล้านบาทนะคะ